ไปดูที่จังหวัดลำพูนค่ะ ที่นั่นมีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะคะ เฉพาะ แปด เดือนที่ผ่านมามีผู้ฆ่าตัวตาย ห้าสิบหก คน หรือเฉลี่ยเดือนหนึ่ง เจ็ดถึงแปด คนค่ะ จึงมีการยกระดับป้องกันด้วยแนวทาง four pillars หรือว่า สี่ เสาหลัก แก้ปัญหาฆ่าตัวตาย เน้นการสร้างระบบข้อมูล ชี้เป้าดักจับ ป้องกันบำบัด และบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม หวังว่าจะเป็นการให้วัคซีนใจแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนค่ะ
ข้อความที่สื่อถึงภาวะกดดันเป็นสัญญาณเตือนให้เลิกเฉลิมณวันจันทร์แอดมินเพจ เฟซบุ๊ก ฮาลำพูนที่มีผู้ติดตามกว่า สามแสน คน ต้องติดตามตรวจสอบเพื่อประเมินความเสี่ยง ก่อนส่งข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือ
แล้วเขาก็ลงลงท้ายแบบ เรียกว่าเขาก็ไม่อยากอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผมเราก็ให้คำปรึกษาไปนะครับผมให้คำปรึกษาไปเบื้องต้นให้เขาได้อ่าน ได้ มีกำลังใจในในเบื้องต้นเสร็จปุ๊บเราก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วผมเพราะว่าบางครั้ง เจ้าหน้าที่ถ้าเข้าไปในพื้นที่จะช่วยได้ดีที่สุด
คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในอำเภอแม่ทา คือหนึ่งในผู้ที่เคยคิดทำร้ายตัวเองและระบายความรู้สึกผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ก่อนที่คณะทำงานจะตรวจจับสัญญาณได้และเข้าให้การช่วยเหลือแก้ปัญหาให้ตรงจุด กรณีนี้คือการส่งเสริมอาชีพด้านการเกษตร จังหวัดลำพูนมีอัตราฆ่าตัวตายสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ แปด เดือนที่ผ่านมามีผู้ฆ่าตัวตายแล้ว ห้าสิบหก คน หรือเฉลี่ยเดือนละ เจ็ดถึงแปด คน เป็นที่มาของแผนสี่พิลล่า หรือสี่เสาหลักการแก้ปัญหาการฆ่าตัวตาย ตามนโยบายของนายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เสาที่หนึ่งคือระบบฐานข้อมูล เสาที่สองคือการดักจับสัญญาณเตือน เสาที่สามคือระบบป้องกัน ช่วยเหลือและส่งต่อ ให้ตรงกับความต้องการของเป้าหมาย
เมื่อได้รับข้อมูลมาก็ต้องมาร่วมกันคิดค้นและรีบเคลียร์ปัญหา เยียวยาในเบื้องต้นนะคะ แล้วเข้าไปจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาที่เขาเป็นอยู่จริง ให้สอดคล้องกับความต้องการของเขานะคะ เพื่อพยุงและ ค้ำจูค้ำค้ำจุนชีวิตเขาให้เขาเดินต่อไปข้างหน้าได้นะ
ส่วนเสาสุดท้ายคือระบบบริหารจัดการที่ชัดเจนในรูปแบบกรรมการกองทุนและกิจกรรม พร้อมขยายผลให้ครอบคลุมทั้งจังหวัด และอาศัยวัดเป็นส่วนส่งเสริมในการสร้างวัคซีนทางใจ
บุคคลคนหนึ่งที่ทำร้ายตัวเองเนี่ยมักจะมีปัญหาซับซ้อนไม่ว่าการเงินการคลัง เรื่องของความขัดแย้งสุรายาเสพติดเพราะฉะนั้น จะต้องแก้โดยภาคส่วนต่างๆร่วมกัน ทั้งหมดนี้คือองค์ประกอบของโฟร์พิลล่าที่ เป็นเครื่องมือเชิงระบบรวบรวมทุกภาคส่วนร่วมมือกันครับ
คณะสงฆ์เราก็จึงมีโครงการ ธรรมสัญจรไปทุกตำบลในช่วงกลางพรรษานี้ ก็จะเป็นการสงเคราะห์ ผู้ที่มีความเสี่ยง ในการฆ่าตัวตาย อันนี้เป็นเบื้องต้นนะฮะ ตอนนี้ก็รับทราบกันไปทั่วจังหวัดแล้ว
จังหวัดลำพูนดำเนินการคัดกรองความเสี่ยงผู้ป่วยเรื้อรังทางกาย และพบผู้ป่วยเสี่ยงทางจิตเวช แปดหมื่นห้าพัน คน ส่วนผู้ที่มีความเสี่ยงทำร้ายตัวเอง มีจำนวน หนึ่งพันหกร้อย คน ซึ่งส่วนที่เกี่ยวข้องได้เข้าไปดูแลโดยคาดหวังว่าแผน สี่ พิลล่า ดำเนินการอย่างเป็นระบบ จะช่วยลดจำนวนผู้ฆ่าตัวตายลงในที่สุด